มาแล้วจ้าผอ
โอ้ยขอบใจ
ทานนะคะ เป็นยังไงตื่น เอา เป็นอะไรคะผอ
อะไรเนี่ยป้าตุ้ม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
แมงวันเยอะตอนเนี้ย ใครเหยียบเบรก โอ้ยผอขา
อ้าว
ไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาคะเนี่ย
โอ้โหป้าตุ้มบอลนะดิดูบอลเมื่อคืนอ่ะโอ้ย
บอลไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอะไปดู
แต่ว่าเล่นไก่แจ๊สจะไม่ใช่ป้าตุ้มเนี่ยตลกอีกแล้ว
บอล
ดูบอลเขาเตะเมื่อคืนไอ้บอลก็อยากดูมาตอนดึกไงแล้วทีเนี้ยประชุมมันต้องตื่นมาตอนเช้าดิ
นี่ พักผ่อนมั่งนะ ทำงานหนักขนาดนี้ เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแหมง่วงๆงี้กาแฟสักแก้วไหมฮะ
เออ
จะได้ตื่น
มันต้มก็ดีเหมือนกันนะ สักแก้วหนึ่งนะพอกินเข้าไปปุ๊บมันจะได้ตาสว่างไงนะจะได้ไปประชุมได้
ใช่ไหม เอาแบบเข้มๆไหม
เอาเข้มๆคั่วอะไรก็ได้ผมว่าไม่ค่อยรู้เรื่องป้าตุ้มก็จัดมาให้ผมเลยเอาคั่วอะไรก็ได้มารับมันว่ากินเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตื่นเลยอ่ะ
คั่วอะไรดี กิน ตื่น มันต้องอย่างนั้นสิ
นี่ไง จัดมาให้ผมหน่อยคั่วอะไรก็ได้
กินปุ๊บตื่นปั๊บ
กินปุ๊บตื่นปั๊บ
จัดไป
ป้าตุ้มนี่ รู้ใจนะ
มาแล้วจ้าผอ
โอ้ยขอบใจ
ทานนะคะ เป็นยังไงตื่น เอา เป็นอะไรคะผอ
อะไรเนี่ยป้าตุ้ม
อะไรเป็นถึงผอไม่รู้จักคั่วกิ้งไม่รู้จักคั่วกิ้งเหรอคะ
คั่วกิ้งค่ะยิ้มกับเผ็ดตายเนี่ยไม่เอาข้าวสวยมาให้เลยอ่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้ ย
เอา
โอ้ย
โอ้ยเรื่องอะไรอะคะ
ก็อยากจะตื่นอยากจะตื่นเอาคั่วกิ้งมาทำไมไม่เอากาแฟมาแล้ว
ดูดปั๊บตื่นปุ๊บเมื่อกี้ตื่นไหมคะ
ตื่น
เข้าคอเลยไหมคะ
เข้าคอไปเลยแสบดังพลาด
ก็ผอสั่งเองไม่ใช่เหรอคะ
เหรอ
คั่วอะไรก็ได้ให้มันแบบว่ากินปุ๊บตื่นปั๊บ
มันไม่ใช่ก็หมายถึงกาแฟนี่มันกินไปได้ยังไงเรามาตุ้มก็
ผอสั่งยังไงล่ะคะ
ผมจะฟ้องผอ
เอ้าท่านอะไรผอไปฟ้องใครล่ะคะเอามาเร็วๆ100และทานให้หมดนะ ไม่หมดมีปรับ
มันแห้งอ่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า